มื้อนี้เป็นหอยแครงเลือดนะจ๊ะ วาซาบิจ้ะ
แม่แม่
เลือดสดๆเลยนะคะทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หวาน
One, two, three สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพาวันเก็บ กิฟแอปเปิ้ลแดง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีพี่น้องปอไปสุภูสุคนจ้า
จ้า
มื้อนี้กลับมาพอกันอีกแล้วจ้าในช่อง
ห้องเลยจะพาพาแชร์
แซ่บจ้ะวันนี้พามากินอะไรคะ
พาไปกินแอปเปิ้ลกับผัก
ค่ะ
กับหอย
ค่ะ
กับอ่ะ กับปลาหมึกกับฉลาม
โอ้ จ้า วันนี้พามากินหอยแครงยักษ์อีกแล้วนะพี่น้องนะหอยแครงใหญ่ๆเลยจ้ะ อวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคน มาจ้าบอไล่ยายหาง
มาจ้า
มากินกับน้องชบากับแม่ชบาจ้า
โอเค
ตัวแรกนะคะ ทุกคนใส่น้ำจิ้มไปแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นหอยแครงเลือดนะจ๊ะ วันนี้นะคะ แม่กินเป็นหอยแครงเลือด ลวกแค่ยี่สิบวิ ทุกตัวยังมีเลือดนะคะ ทุกคน มีพี่น้องเพิ่นบอกมาว่าลวกยี่สิบวิเพราะแม่ชบาจัดให้แล้วจ้ะหอยแครงเลือดเลยจ้ะ กินกันเด้อ
กินยัง
อืม
อืม
น่าบอกที่จุ่มให้แม่นะ มา มาตัวที่สองทุกคน แครงเลือด แครงเลือดเน้นๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรทำเองค่ะ กินกับอันนั้นด้วยจ้ะ อันนี้เป็นใบวาซาบิเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติเหมือนวาซาบิ แต่ว่าความหืน ความหืนมันสิบ่ขึ้นดังปานใด ตัวใหญ่ๆคำเดียวตัดสดไปเลยจ้ะ ฮะ อืม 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 วาซาบิจ้ะ อืม
อืม
ฟักแมว
อือหือ
กินกับฟักแมวจ้ะ
เดี๋ยวจะแอปเปิ้ลเขา
อืม หนูกินฟักแมวไหมคะ
มากินค่ะ อืม
คิวคัมเบอร์ค่ะลูก มาจ้ะพี่น้อง
เออ เออ แค่คิดคำเบอร์
อืม อืมเนี่ย
เออ
เลือดกะเลือดสดๆเลยนะคะทุกคน
แม่แม่ กินหอยแน่แม่
ใส่น้ำจิ้มลงไปสิเลยพี่น้อง
กินหอย แม่กินหอยแน่
ลูกกินหอยบ่ได้จ้ะ คำเดียว ตาสวด
ตามดิ
ตาสวดออกพี่น้องตาสวดออก
อืม
อืม อืม มาเบิด วาซาบิ มา
น้อง
หืม ลูกบ่มากอะไรจ้ะลูกแม่บอกแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสเด็ดๆเจ็ดย่านน้ำ
What is it?
อืม
What is
เอาไหม ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปไหม
มันเป็นชอบฟ้าเลย มันได้เป็นเป็นโซฟาหรอล่ะ มันจับโดไฟ โซฟามันตีกันนะมันจับไม่ได้
แล้ว
มันจับไม่ได้มันเจ็บ
อืม
เจอที่คุณ
อืม อืม
ไม่ใช่
เลือดพี่น้อง อืมตัวนี้ไหม เลือดคักเลือดแนวเนี่ย แดงอองตองเนาะ มันเต็มน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปจ้ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
วาซาบิ เราเห็นเลือดปะ เลือดมั้ย มา ของแซ่บบ่หลายมันสิใหญ่ห่าง เดี๋ยวมันกินยาก ถอยดากมันจะบาดก่อน อืม อ่ะ
วันที่ไทยที่ฉัน มันเป็น
วาซาบิค่ะทุกคน
ภาษาอังกฤษ รู้ความเก่งตอนจะพ่อไม่ถ่ายมันมาแล้ว I don't get
อืม
the box.
เผ็ด
Um, like a happy birthday. Um,
เอามาเอามา ตัวเดียวนี่ตัวเดียวล้นซอสเลยพี่น้อง เทเลือดลง มาจ้ามา วาซาบิ สาระแหน่ ตัวสุดท้าย เจ้าวัตถุดิบพี่น้อง เอาเจ้าใส่กัน ตัวนี้ตัวเป็นไง สังเกตเลือด บ่แม่นน้ำหอยแล้วจ้ะเอามาลวกแล้วก็เอามาค้างไว้ให้น้ำมันออกไปแล้ว ที่เห็นคือเลือดที่แม่แกะออกมาจากโตมันจ้ะ เลือดเลือดเน้นๆนะคะหอยแครงเลือดหอยแครงยักษ์จ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆตาสวดจิ้มมันออกมามันก็เข้าปากล้มมาจ้ะ ใส่เลือดเข้าไป วาซาบิ แซ่บแฮง แซ่บคักแซ่บแน่ ผู้ใจ
A B C D A B C.
จ้าเอ๋ ดูนี่แม่
ปะ
แม่มาโทมัส
ป้าจะไม่เอาหา ไปก็พี่น้องไปละ
บอ บอ
อยากสดเลือดอยู่แต่ว่ายานพี่น้องยาน
แม่อยากเอานี่แม่มาได้ใจแม่
คลิปนี้กับสิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า
บอ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามจ้ายังลูกจ้า ไม่หยัง เป็นหยังแม่ลาแม่ลาพี่น้องก่อนเด้อ
บอ
เป็นหยัง ลาไปเลยบ่ลูก
บลาบลา
ลาโลดลาแล้วก็วางไปเลยเนี่ย
บอ
ไปก่อนจ้าพี่น้องไปก่อนจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้ำจ้าไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย